ບ້ານເມືອງນາ ບ້ານເมืອງນານີ້ມີຄົນຈາກໄປຢູ່ບ່ອນອື່ນຫຼາຍທີ່ສຸດເລີຍແຫຼະ.
มันเป็นแสดงว่าเป็นบ้านเก่าบ้านแก่เนาะ
ບ້ານເກົ່າແກ່
คนก็เลยอพยพไปอยู่ที่อื่นเยอะนะครับ
ບ້ານເກົ່າແກ່ ບ້ານດັ້ງເດີມທີ່ສຸດເລີຍເດ້.
สมัยโบราณนี่เป็นเส้นทางการเดินติดต่อไปทางเมืองแสนเด้อเสียง ที่อ้ายสืบมานะ เว้าถึงการคุยกับอ้อสมกานะ บ้านเมืองนาเนี่ยนะครับ คนจะไปซำใต้ก็ต้องผ่านมาทางนี้ ลงไปเมืองแสน แล้วก็ขึ้นไปซำใต้คำเกิด เฮ้ย คนจากทางซำใต้นะ ลงไปเมืองแสน ไปคำเกิด จะไปทางนี้นะครับ
ເຮົາກໍຈະໄປຫົວນາກ່ອນເນາະ.
หัวนาก่อนนะครับ
ໄປບ້ານຫົວນາແລ້ວກໍກັບມາເດ້ ກັບຄືນ.
ບ້ານນີ້ບໍ່ແມ່ນຜູ້ໄຕเนาะ
ບໍ່ ເຂົາເຈົ້າຖືສາສະໜາພຸດ.
เป็นผู้ลาวนะครับ นับถือศาสนาพุทธนะครับ จากนั้นบอกว่าภาษาไตแดง เขาก็เลยว่างงๆ เขาไม่ใช่ไตแดงว่าอย่างนั้น แต่ก็คุยเหมือนกันนั่นแหละครับ แต่บอกไม่ใช่ไตแดงนะครับ <laughs> ไม่ใช่ผู้ไตนะครับ
ເຂດນີ້ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າເຮັດນາ ບໍ່ມີ
ทำนา แล้วก็เลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ
ລ້ຽງງົວ.
โอ้ นางามเสียง อ้ายมักขนาดเลยครับ
ອາກາດວິວດີເລີຍ.
ทางนี้วิวสวยที่สุดแล้วล่ะครับ บอกเลยนะครับ นานี่รวงข้าวนี่แบบรวงแบบใหญ่ๆ สวยมากๆ เลย หน้าฝนมานะครับ ได้มีโอกาสมาหน้าฝน
ໜ້າຝົນ
เป็นดินแดนที่สวยงามมากๆ เลยนะครับ หน้าฝนนี่บอกเลยนะครับ เขตเมืองนาหัวนานี่นะ
ໂອ້ ເຂົາກຳລັງຈະເຮັດເມືອງຫວານີ້ ທາງເທິງ.
ເມືອງບໍ່?
ເຮັດເມືອງ ເຮັດ
ເມືອງอะไร
ນີ້ກ້ອນຫີນລົງມາບັກຫຼາຍໆ.
โอ้ แม่น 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 แต่ก้อนหินมาเนี่ยนะครับ เขาจะทำเมืองแล้ว
ເມືອງມາເຊີນາ.
บ่แม่นเมืองแล้ว เอาเสียก้อนหินไปขายนะ
ຫຼືວ່າຫີນມາໂບ.
หินมาโบแล้วเนี่ยแหละ โอ้ สวยงามนะครับ
ເຂດນີ້ກໍຈະມີນາຕອງ ເມືອງນາ ຫົວນາ
สามนะครับ
ແລ້ວກໍອີກເສັ້ນທາງນີ້ກໍໄປຮອດພຸ້ນແຫຼະ ອອກໄປສູ່ຊຽງຂວາງກໍໄດ້ແຫຼະ ເຂດເສັ້ນນີ້ກໍໄດ້.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ແຕ່ເປັນເສັ້ນທາງທີ່ນ້ອຍຫັ້ນນະ.
เส้นทางน้อย
ອອກໄປສູ່ທາງເມືອງເຈືອງພຸ້ນລະ.
นาคันไร่เลยแถวนี้
นาคันไดสวยนะครับ ทีนี้ยังมีความสามัคคีกันนะเสียงเนาะ
โอเค
มาเจอแล้วเฮาอันเฮ็ดเห็นเขาเอ็ดอันนั้นเนาะ
เกี่ยวเขา
เกี่ยวเข้าสามัคคี คือนายบ้านก็มาเกี่ยวนะช่วยนะครับ ช่วยกัน
ว่ายังบ่ได้จ้างเลย
ไม่ได้จ้างนะครับหมายถึงมาช่วยกัน แต่ว่านามันไม่เยอะอะไรนะครับ นาแบบ แม่นบ่เสียง
แม่นนะช่วงแรกเขาก็ พอกินเยอะเนี่ย คุ้มกินอยู่นา
คุ้มกินเนาะแต่ว่าได้เขาเอได้นาผลผลิตต่อไร่ได้เยอะนะครับ ข้าวงาม
เที่ยงนา พักเสาเที่ยงนาน้อยนี่
เถียงนาน้อยคอยรัก โอ้วัวควายเต็มเลยครับ ถ้าแบบนี้ก็จะทำนาได้สองครั้งนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ รอลุ้นนะครับ
ก่อนเขาปักหลักไม้อะเด้เขาเห็นเมื่อกี้เนาะว่า
แม่นบ่
เขาสิเฮ็ดหยังเกี่ยวจะเฮ็ด ของเมืองไปแล้วนี่
เออแม่น แม่นแม่นเพราะมันมีน้ำอยู่ตึกอยู่เท่งนะนะ
เพราะว่ามีน้ำอยู่ทางนั้นแหละมีห้วยน้ำ
เออแม่น
โอ้คันถ้าเขาเฮ็ดของเมืองเลยเฮ็ดนาสำบายแล้ว
สุดยอดเลยนาสองครั้งเลยนะครับ คลองเหมืองนะ ที่ลาวเนี่ยให้ความสำคัญกับคลองเหมืองนะครับคลอง
คือจิแม่นคือจะเอาอยู่ยอดห้วยตัวนี้แหละ
แม่นแล้วเนี่ยยอดห้วยนี่แล้วนี่
ยอดห้วยนี่นี่
เออนี่หน่อยโอ้น้ำอย่างนี้เลยเสียงเลย
โอ้แม่นน้ำบ่ขาด
น้ำไม่ขาดอันเนี้ยได้เลยทำนาได้โอ้
อ๋อเอาทราย
ถ้าแบบนี้ทำนาได้สองครั้ง ทุ่งนาสวยงามนะครับ อันนี้เอาน้ำเข้านะครับ
นี่กำลังทะลุเด้ทะลุนา
โอ้สุดยอดเลยเสียงครับมีเอ็ดนาได้สองเทื่อแล้วก็สบายเนาะเสียงเนาะ
สบายเลย โอ้ยหินแล้วเว้ย
เออ
ต้องใส่งบหลายที่สุดเลย เจาะหินหมดเลยนะ
เออ โอ้ถ้ามาหน้านานี่สวยงามมากๆเลยครับที่นี่นะครับ
วิวงามสุดเลย
เป็นหุบเขาหนึ่งที่บอกเลยครับว่าสุดยอดมากๆของประเทศลาวนะ หุบเขาเมืองนานี่นะแล้วก็เป็นหุบเขาที่มีตำนานด้วยนะครับ
บ้านหัวนา
อันนี้ตรงหัวนา
ไป โอ้ยเราเขาเนาะ เราเขาแล้วก็วิวบรรยากาศ
บรรยากาศนะครับบ้านหัวนา มีเด็กน้อย3คนเล่นกันอยู่ไปถ่ายคลิปโอ้ยอดวิวดีมากเลยนะครับ นางล่ำนางแสงหรือนางอะไรนางลุด
โอ้สร้างเหือนมือเลย
สร้างเงินมือปะ อะไรอีนางน้อยนะ แค่ฟาร์มสบายดีสาวน้อย <laughs> ผมยังงงว่าใคร โซนนี้เงินงามเลย นี่เงินหลังนี้ได้เงินนั่นในบ้านนะ
ไอ้เนื้อนี่ทางน้ำ
ทางเนินปะ
ได้เงินค่ายสาลีค่ายงัวค่ายควายเฮ็ดเหือนใหม่แล้ว
เป็นเงินมือละ ฮันดี้ บรรยากาศดีมากเลยครับ เงินแบบเก่าๆนะอันนี้เงินหลังนี้เนาะนี่เนาะ
เออเอามาชุดแล้วนี้
แค่ฟอร์มพวกเรา เอาแล้วมาเงินหลังนี้นะครับ เป็นในบ้าน แต่คราวนี้ไม่ได้ลงนะครับถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับบ้านหัวนานะครับ
อากาศร้อนโพดเนาะ
อากาศมันร้อนนะ คนก็ไม่ค่อยอยู่บ้านกันด้วยนะครับมีแต่เด็ก
เขาไปอยู่สนาม
เขาไปสนามกันนะครับเวลา
เลี้ยงงัว
โอ้งัวควายเต็มทุ่งกระเจียง งัวตัวใหญ่เด้ทางนี้นะ
เคนี้ตัวใหญ่ตัวตุ้ยได้
ตัวตุ้ยนะครับ
มีหญ้าได้ส่วนหญ้าได้
แล้วนี่นะเราข้าวจะอยู่ข้างนอกนะครับ นอกเรือน สร้างบนก้อนหินนะครับก้อนหินเยอะแบบนี้นะครับ โอ้ยเสียงเลยสุดยอดเลยเสียง
งามเลยเนาะ
ภูเขาในฝันเลยนะครับเนี่ย ควายก็ตัวตุ้ยวัวก็ตัวตุ้ยครับแถวนี้โอ้คนมีเงินเหรอเสียงเลย
มีเงินหลายเขียน
เขตนี้แล้วก็บักสาลีด้วยนะครับ
งัวควายเต็มทง ปล่อยตามธรรมชาติได้งัวควายอย่างนี้ เขาไปบ่ได้แรงบ่ได้มัดหยังต่างๆเลย ปล่อยกินหญ้าตามทุ่งนา
เงินในบ้านนะ
อยู่
เงินพ่อเฒ่าที่เฮานั่นนะนี่จอดอยู่นี่นะ จอดนี่นะ
บรรยากาศของบ้านหัวนา <laughs> บ้านหัวนา บรรยากาศบ้านแบบดั้งเดิมเด้นี่ บ้านแบบบ้านบูฮานแท้ๆ เลยทุกคนเนาะ ยังเป็นเฮือนไม้ทรงแบบดั้งเดิม กำลังสร้างเฮือนใหม่เนาะนี่ มางท่งไปเกิดเด้แม่ เบิ่งแต่ควาย โอ้ หั่นดิ เอโตบ่ควายแม่อะ
บ่เออะ โตสองสามโต
อ๋อ เนาะ
ไปทางไหนมา
มาเลาะอินแล้วพอ มีแต่ผู้น่าฮักน่าฮักเนาะ มาเอาบ่ขนมน่ะ เออ เอา ผู้สาวน้อยมา เอาขนม ขอบเจอได้บ่ <laughs> เออ ผู้สาวน้อยบ้านหัวนาเนาะ ชนบทเขตนี้เขาจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติเด้ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ปลูกข้าวปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์เนาะ สาลี ตำฮูก ตำฮูกสิ้นไหมวะ
เอ้ย บ่ได้มานำ
บ่ บ่ได้มา
เห็นมีลูกนี่
เนี่ย อยู่ลาตำฮูกเนาะ ช่วงไลยะอยู่ลาเนาะ สาลีขายหมดแล้ววะ สาลีน่ะ
หมดแล้ว
มีคนได้เอบ่ เป็นไงเด้อ
หลายคนก็ได้มา
อันดี ไปหาป้าวะ
หาป้าอยู่น้ำกว้างก็
โอ้ ไปไกลแท้
ไกลที่ไหนอยู่เฮาอีกกัน
เกียมไปหาป้า ขว้างล่ำบ่ เอาแก้วไปเล่มบ่
บ่ เขาบ่เสือเลย
เขาบ่เสือแก้วน่ะ
มีแต่แห่ย่างเขายังบ่ขว้างนะ
โอ้ เราแห่ดีลงนี่บ่
ให้ลง
ไปชมเทือได้ดีบ่
เออ ก็พอได้
พอได้ใช่ นี่จะชวนไปหาป้า
เอา
มาลงมาขนมลูกมา
ไข่หิน เฮ็ดไข่หินสู้วะนี่ ไข่หิน
ไข่หิน
มันเป็นไข่เป็นแอกหิน เขาเอิ้นภาษาบ้านเฮา
เขาเล่ากันได้
บ่
ส้ม
เก็บจากห้วยมาเนาะ แอกหิน ไข่หิน สิประมาณนี้
อันนี้น้ำลาเนาะ
น้ำลา
กินบ่ได้เลย อะไรอีหลีลาวหา
บ้านนี้กับเมืองนา เขาไล่ชลประทาน
บ่
สองบ้านนี่แหละ
สองบ้าน
เขตนี้นาตองอีก
นาตองอีกสามบ้าน
สามบ้าน
คักเลยวะ
โอ้ งามแท้
เฮ็ดนาได้สองเทื่อแล้ว
เฮ็ดนาได้สองฤดูนี่ ก็เพิ่มรายรับเขาเป็นเท่าตัวแล้ว
โปรโมทการท่องเที่ยวได้พร้อมเนาะ เสียงเนาะ
แม่นแหละ
งามเลย
ก็ยังเป็น
ไอ้ว่าหุบเขาในเทพนิยาย มีคนมาเม้นว่า เออ มาคิดตั๋ว สวัสดีแบว โอ้ สูบ่เคยมา สูละสูเคยมาหน้าฝนนี่สูสิ เออ
หน้าฝนนี่เขียวงามอมทุมเลย
งามโลด เออ งามคัก ไปกันเลย เมือ เดี๋ยว เอาเมือแล้ว เพิ่นบ่แม่นไปกับเฮาดอกเนาะ
บ่
โอ้ อันนี้ก็เขาระเบิดหินนะครับ เอา จะทำคลองชลประทานนั่นแหละครับ
คลองเมือง
คลองเมืองนะครับ โอ้ หินก้อนเบ้อเลย หินแกรนิตบ่เสียงนี่
บ่ หินครบแล้วก็หินก่อธรรมดา
เออ ไม่ใช่หินมาร์เบิลนะครับ โอ้ย เบิ่งอะเสียง บรรยากาศทุ่งนาคักเนาะ อยากได้จักหลังเด้นี่ งัวควายกับเอเด้อเสียงไง เดินทางนี้นะ บ้านหัวนา เขตเมืองนา เมืองกวัน แขวงหัวพันนะครับ เป็นหุบเขาหนึ่งที่สวยงามมากๆ เลยนะครับ นอกจากหุบเขาบ้านอ่าว แขวงไซสมบูรณ์ แล้วก็เขาหัวนา หุบเขาเมืองนานี่แหละครับ หุบเขาหนึ่งเลยนะครับ สวยงามนะครับ
แม่นแล้ว มีน้ำนี่เป็นนาหมดแล้วเขตนี้เบิ่ง
เออ
ถ้าเมืองอยู่เทิงนี่ มันจะเป็นนาหมดแล้วอันนี้
ปลูกหญ้าก็ได้ ข้างหน้าเนี่ย ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ก็ได้เนี่ย คือทางรัฐบาลลาวนี่จะให้ความสำคัญกับเรื่องชลประทานนะครับ มาก่อนถนนหนทางเลย แม่นบ่เสี่ยง
แม่นแล้ว
ไปทัวร์ลาวนี่อ้ายสิเห็นว่า โอ้ นี่หยังวะ ทางนี่ขี้ฮ้ายแฮงเด้ แต่ว่า โอ้ เสียงจอดถ่าย
ควาย
ควายเอเลย เต็มเลยป้า บรรยากาศ
ควายเต็มเลยเนาะ
กันกับระบบชลประทานครับ อย่างที่เราไปเลย บ้านเลยว่าเสียง เมืองแอดเนาะ
เมืองแอด
สูงเป็น 200-300 เมตรเนาะ
แม่นแหละ
โอ้ นาคันไดเสยงามขนาด
เฮ็ดนาคันไดสบาย
ทำนาแซงได้สบายอะ คิดดูไปเดือน 2 เขาทำนาแซงกันนะครับ
ช่วงฤดูนี้เขียวเลยเด้
เขียวแล้วงามแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ทางเนี่ยขี้ฮ้ายนะครับ เอาไปไม่ได้หรอกครับ
เขาเฮ็ดนาสองฤดูหมด
แต่เขาทำนาได้สองครั้ง เดี๋ยวคอยดูที่นี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะทำนาได้สองครั้งอีกครั้งนะฮะ บ้านเมืองนา ເມືອງກວັນ ແຂວງຫົວພັນ. งาม วิวทิวทัศน์นะครับ หน้าฝนนี่จะสุดยอดเลยแหละครับ บอกเลยนะ